ร้อน ไก่เนี่ย
ตัวดีเลย
หวงด้วยตาย
ส่งลูกขายมาสิแตกเลย
เขาเก่งเขาเคยซับได้ตัว
เฮ้ยรับได้จริงเหรอ
ตอนตายก็ความร้อนนี่เยอะนะเนี่ยไก่เกิดกูตายมาแล้วเนี่ยเหยียบ
โอ้เรียบร้อย ตัวเสือแปลงแตกอยู่เมื่อกี้
ไก่กูก็ตายตัว
ตัวเสือแปลงนี่เราบ่ได้บอกเสือแปลงเมื่อกี้กับปลาเตี้ยแตกใส่แตกโป้ยเมื่อกี้นี่
ไก่ตายอยู่ตรงนี้ไก่ตัวดีเลย
13-0เนาะ
ป่วยอยู่เลยยาขึ้นมันน้ำร้อนตายแข็ง
เออมึงสิเรียนแบบอยู่บ่อยู่ 13-0น่ะปลาเตี้ยไม่ยอมเกมศูนย์น่ะ
ได้แต้มเหมือนกันนี่ครูป่าเจ้า
ได้2 แต้ม 15-2
โอ้ ไอ้เจ้าคนขาสั่นไปยุ่มกันไปนี่มันก็เบิ่นเดียวเนาะ
บ่แม่นเพิ่นจะสิเปิดสิยกเดี๋ยวก็ลากเดี๋ยวก็เปิดโอ้ยเดี๋ยวบ่ได้เนาะ
แม่น บ่ เรานั่นล่ะเราเป็นห่วงเจ้าหลายเราก็แล่นออกมาแต่นั้นบ่กันน่ะ
เออก็ยืนอยู่หน้าไปหน้ามันโลดลูกหยอดผมก็แล่นทันอยู่กับมาญาติก่อนเฮาบัดนี้บัดนี้เอาบ่ได้เตี้ยบัด
นะครับทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับแอดมินอยู่ที่สนามสแกงงาม 39/1 ครับ เหลี่ยมเหนียนอยู่เป็นสมุยนะครับต่อให้พม่า2คนนะครับในเหลี่ยมเสิร์ฟฟรี ห้ามฟรีนะครับ
รถวันนี้ไอ้เหี้ย กูจะบอกมึงให้
ก็ยืนหน้าไปหน้ามันโลดก็
มีดาวเยอะแยะไปเครดิตดีแม่ไม่ต้อง
พวกมาสิเปิดให้มันพันลากล่ะ
ดาวมีบาทมีตังของมึงออกไปแล้วที่บาท
ลากเสียเอาแม่มันว่าโอ้ย
ไอ้มึงคิดดูดิคนขับรถโดนกันหมดร้อนก็ร้อนเป็น
บ่ได้เอา
เอาสมุยเสิร์ฟไปเอาเปิดเขาเข้าป่าเข้าดงไปแล้วครับ
ไม่รู้ออกมาจะรอดไม่รอดไม่รู้
นะครับทักทายเพื่อนสมาชิกทั้ง14ท่านนะครับ เมื่อสักครู่นี้สมุยเตะไปก่อนนะเกมแรกนะครับแอดมินนั่งง่วงนอนอยู่ครับ
ก็เผื่อวิสี่คันอีกด้วยดิ
สมุยเอาชนะพม่าไปนะครับพม่าขอแก้นะครับ เอาสมุยเสือไปเอาเปิดเข่าโอ้โหเปิดเข่าแตกนะครับเรียบร้อยแล้วครับ
ปีก่อนๆไม่ร้อนขนาดนี้หรอกปีนี้ร้อนเกินร้อนมันเป็นเดือนแล้วเนี่ย
5-3แล้วนะครับ
9เอาไอ้
สมุยนำ5-3นะครับ
9โลด
เอาเสือไปเอาเปิดเข้าป่าเข้าดงไปอีกแล้วครับโอ้โหเตะระเบิดเปิดแตกนะครับฝั่งพม่า
ไอ้มวยมันก็9ดิ
พอแล้วแค่นี้
ไม่เกี่ยวก็9ก็ได้ 9 ยุบเอายุบเอาดิ
โอ้ย สงสารมาเรียนก็รับไม่อยู่แล้ว
โอ้2,800หายไหนกูถามจริงตังเนี่ย
เตะสาธรจะไม่ได้นะ
โอ้ยอันนี้ก็จริงอันนี้ก็จริง
สาทรก็100 เดียวไอ้ที่ผายแบ่งกันแล้วของกู20 20 20ไอ้ที่ผาย
ป๋าเตี้ยเตะ100สาธรมาเตะ400ไปเตะ
เอาถึงเอาอย่างนี้
เดี๋ยวคนรู้แล้วแบบนี้
ปลาเตี้ย400คนเตะ เตะพม่ามันก็ต้องเตะแต่ของที่บาทอยู่ตัวไปเนาะ
ยังต่ำ600 อ่ะนะ
นี่ขนาดกู
ขนาดเจ้าของเสียเสียเต็งกว่านี้
6 โมงดูดิ
เดี๋ยวเทนึงเลยเตะเสียเงินพันกว่ากับผมเนี่ย
ร้าย
เอ้ย
นี่จะเปิดแอร์
น้ำกันเด้อน้ำกันเด้อ เขาป้าเขาดง
บ้านกูนอนเปิดแอร์
นี่1,200คุณได้บ้างขนาดกับปลาเตี้ย
ปิดบ้านเปิด แม่งเปิดไม่รู้ตัวเลยร้อนจัด
โอ้มันต้องเตะเล่มไปก่อนเตะมาเนี่ย
เอาเปิดหัว
1,000 2,000
เอายกเอาพม่าว่าไงเอามงยอดมาเรียบร้อยนะครับทักทายเพื่อนสมาชิกที่อยู่กันทางบ้านทั้ง25ท่านนะครับ วันนี้แอดมินไม่ได้กลับต่างจังหวัดครับทะเลทะล่ามานะครับ หลุดมาถึงสแกงงามนะครับ เอาละครับสมุยเขียวไปเอาโดนพม่ายังได้อยู่เอาละครับเอามงมาเอาสมุยเปิดหลังเท้าเอาวิ่งวิ่งยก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 เอากลับไปเอาเปิดหนึ่ง
นิ้วเข้าจะไปซอยไหม
เอายกพม่าว่าไงเอาโมงยอดเอาสมุยยังทันอยู่เอาพม่าเสียบหัวมาเอาโดนสวนกลับเอาเปิดหนึ่งเรียบร้อย
มึงลุ่มเดี๋ยว
ทักทายคุณอภิชาตินะครับ
โอ้ยผู้เดียวสวนหน้าสวนหลังเว้ย
FC ครับเข้าป่าเข้าดงใช่นะครับ แอดมินนี่ชอบครับสนามตะกร้อถ้ามีป่านะครับป่าซ้ายป่าขวาป่าข้างหน้าข้างหลังนี่ครับ ตามสโลแกนครับเตะเข้าป่าเข้าดง ทักทายทั้ง45ท่านนะครับขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามเอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหัวเอาวิ่ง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 เอายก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 เรียบร้อย ไปหาต้นมะพร้าวแล้วครับ
ไปน้ำกันย่ำ บอกอยู่บอกกันแล้วพวกเราไม่กล้าปล่อยหรอกไหว
บุรีรัมย์เข้าไปแกชอบอ่ะ
7-3นะครับ
แกคงชอบด้วย
เอาเรียบร้อยเสิร์ฟตัดยอดเรียบร้อยแล้วครับ
เปลี่ยนทำไม
ผมว่าจะไปภูเก็ตอยู่นะเนี่ย แต่มีโดนห้ามไว้เนี่ย
ผมไปนี่นะ
ใช่
เตะถ้วยไง
โอ้
ก็ถ้วยมีดีๆไปเตะนะถ้วยเตะ
ปักซ่าแง่งไปเตะกันสินว่าใส่เลยเงินรางวัล3,000
3,000นะใส่เตะไม่ได้ป่ะ
3,000ที่แรกว่าจะเอาวิทย์ไปเตะให้วิทย์ปืนใหญ่วิทย์ปืนใหญ่ว่า3,000เลยว่าโอ้ไม่ต้องไปหรอกกันเนาะ โอ้ยที่แรกว่า10,000เนาะ อุตส่าห์นัดกันแล้วยังดีไหม10,000ว่าแต่ว่าจะไปเตะ3,000มานี่ไหม พออยู่กาฬสินธุ์พอดีเนี่ยบ้านพอดีอยู่บ้านอยู่บ้านพอดีจอมหน่อยพอด หน่อย3,000นะ หรือ
เตะไอ้นี่
เทแม่นเนาะ
เอาเรียบร้อยแล้วครับมัวแต่ไป
อะไรอ่ะที่ว่า
ดีอยู่มันเป็นดินมันปูนนะหนาร่องดินพอดี
โอ้โหแล้วครับนี่แหละครับ ถ้าอยู่หลังสนามนะครับต้องดูกล้องนะครับไหลสดโดนปลั๊กเข้าไปเรียบร้อยนะครับแอดมินเดินออกห่างกล้องแป๊บเดียวเรียบร้อยเลย ปลั๊กเข้าให้นะครับปลั๊กเต็มจอโอ้โหเรียบร้อย นี่นะครับ บางคนเขาบอกว่าทำไมไลฟ์สด มันดูไม่ชัด
แม่มึง
ทำไมไม่อยู่ตรงกลางนี่นะครับอยู่ตรงกลาง
มันเสิร์ฟแล้วว่าอยู่ตีเอามือเฮ็ดเอานี่
ถ้าเผลอแป๊บเดียวก็เรียบร้อยแล้วครับ
เฮ้ยเอามือโยนเอามือโยนไปโดนขาดิ
เดี๋ยวนะครับเราตั้งกล้องมุมใหม่ก่อนครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ
อย่างไง
เดี๋ยวครับเดี๋ยวตั้งมุมใหม่แล้วครับ
ตังค์หน่อย
ถืออยู่บางหันนะปัด
ไปดีที่เลย
บางลูกมันถือบางลูกมันบ่ถือ
แต่ทีนี้ไอ้
ถืออย่างเนาะมันเป็นกันที่ไหน
เอาเสียงชัดไม่ชัดนะครับเมื่อกี้โดนปลั๊กเข้าไปเรียบร้อยแล้วครับ
มันบ่ได้ ไปมันก็ มันบ่เปลี่ยนทางเนี่ยมันไปอย่างนี้มันก็ไปเหมือนกันนะเนาะกับขาเนาะ
ไอ้ที่เขาไม่เอานะ มาสามจะไม่เอานะไม่เอาแน่นอน
เออให้มันดังเว้ยให้มันดังเว้ยมีเสียงมีเสียง
บอกให้ฟัง
เออ
ถือว่าแม่มันมีตังค์
ทักทายทาง28ท่านนะครับ
ก็ไปอยู่กับพวก
ซาสมมติซา แต่ว่าน้ำกินอยู่ใช่ปะ
เดี๋ยวมาเผาโทรศัพท์นี่ครับเดี๋ยวจะคุยกับผม
ว่าผมอยู่ซื้อน้ำกินไม่ได้
ผมไม่ซื้อ
ฮะ
มันมีสองทีมเขาเชิญไป ยือ ทีม เชิญไปให้ไปเตะ เพื่อจะเอาให้
พอเถอะเห็นเพิ่นเลยเนาะ
สองทีมเสีย
บอกผมจะไปซื้อน้ำนักกีฬาหิวน้ำแล้ว พอมาได้พอมาได้
ไม่ใจนะ
พอมาได้เนาะ
กันตะยามมันละ พี่ยามมันละ อยู่ภูเก็ตบ่เออพี่ยามรับเหมาภูเก็ต
วันที่หนึ่งให้100,000ทั้งหมดรวมแล้วมา400,000อ่ะ แล้วที่เนี่ย ขุนโจรมวยป่าเป็นขุนโจรของครูก้อง
มีประโยชน์
แล้วว่าเด็กสันไปกับไอ้แม่ เด็กสันทอง
นี่
ปั๊มครบไปเลย
ไอ้ที่ไปกับไอ้ ปอเลียแล้วก็ไอ้เตย
แกล้งดีแล้ว
ใช่ก็ใช่
วันนั้นป๋าที่
เขาไม่เอาไอ้ที่ไอ้
ป๋าไอ้อาจารย์ต้นไม่พอใจ เพราะว่า
แต่เพิ่งดูเขาไม่เอามาแล้ว
เพราะว่าหนึ่ง
มันบอกให้ฟัง
เพราะว่าจริงๆแล้วทางเขาขีดเกียบไว้นะ ไอ้เตยได้ข้างไอ้บอล ให้พี่ถือไอ้บอล แต่นี่พลิกแผงไปแล้วไอ้ที่มันมาเตะให้ท่าเรือเสร็จแล้วมันอยู่ตรงแก๊ง ท่าเรือว่าแล้วไปอยู่กับแก๊งไอ้เตย แล้วมันไปซ้อมก้อนไปซ้อมคู่แถวบ้านไอ้เตยนะตรงนู้นนะ
เขาไม่เอามันเขาบอกดื้อ เขาไม่เอาจริงเขาไม่เอามันแล้ว
มันก็เลยพูดลำบากไงแต่ตอนเนี้ย
ไอ้เสกนี่ถ้ามันคู่กับซีแมนแชมป์ยาก แชมป์ยาก
ถ้าพวกไอ้นั่นนะ
มันตัวไอ้ภูมิ
ไอ้ภูมิมันอยู่ในทีมชาติ
ไม่ใช่ไม่รู้เข้าใจ
มันติดทีมชาติอ่ะ
ติดดิ
ภูมิมันโดนเรียกไปเตะทีมชาติไปเตะกี่คนมันก็ออกไม่ได้
เอานะไม่ได้แชมป์เลยเสกถ้าเป็นไอ้ซีแมนมันเปิดไม่ดี มึงดูนะที่มันเปิดตะกร้อไอ้ที่ยังเปิดไม่ดีเลย ไม่ดีได้ไงเด็กขนาดนี้มันเก่งที่หาย เก่งยิ่งเก่งไอ้เด็กเหี้ยเนี่ย
ไอ้บอลที่ไปเข้า พอรอนะครับนะ ผมถามอาจารย์ต้น ถามว่าอาจารย์ต้นว่า ทำไมเก่งมาซ้อมที่ตำรวจ ไป รัฐ ไอ้เก่งอ่ะ ไอ้บอล เพราะว่าตอนนี้บอลเองแล้วมันอายุป่านนี้แล้วมันไม่ได้ ทาง ราชนาวีว่า ถ้าบอลมาต้องมีเก่งแต่ถ้าบอลมาไม่มีเก่งเขาไม่เอา เขาก็เลยเอาไอ้บอลน่ะเข้าไปด้วยไอ้เก่งเข้าไปด้วยเป็นอาสาทหารพราน ของราชนาวี แล้วทีเนี้ย
โอ้พี่มัน
เพื่อให้
เป็นแค่ในน้ำ
ไอ้บอลน่ะให้มันเข้าไป
ไม่มียศมีอะไรเลย
เป็นราชการอย่างน้อยก็คือ
เมียนเป็นพี่
เป็น
ก็เหมือนไอ้เสกเนี่ย
ไอ้เจกเป็นอาสาแถวนั้นมาเพื่อให้เป็นราชการก่อน
ไอ้ท็อปก็ทหารผ่าน
ไอ้ท็อปเราไอ้ท็อปเป็นแค่ลูกจ้างไอ้แค่ลูกจ้างมันยังไม่ได้ประจำไอ้เสกประจำไอ้เสกบรรจุแล้ว
ไอ้เจเป็นบรรจุแล้ว
จำแต่ว่าท็อปก็จำ
ไอ้ท็อปแค่กินทุกวันนี้ได้เงินเดือนยังไม่รู้เลย
ก็คือเขา อาจารย์ต้นว่าไอ้เก่งอ่ะมันว่าไอ้บอลมันเริ่มจากเคว้งแล้วไม่มีที่ไปแล้วจะทำไม่มีทำนี่อันนี้จะด่าไม่ได้คือเขาจะเอาไปอยู่ในราชการไอ้ที่เรียน
เขาเรียกมึงได้ตังค์ ไอ้เสกก็จบชีวิตแล้วทุกวันนี้
ให้มันติด
ทีมชาติเขาไม่เอา
ข้าราชการไปก่อนแล้วจะไอ้เก่งค่อยหลุดออกมาก็ได้เพราะไอ้เก่งตอนเนี้ย
เตะดีขนาดไหนก็ไม่เอาทีมชาตินะ
คือช่วงนั้นไอ้เก่งไอ้บอลไปเทคบอลนะไอ้เก่งมัน
แม่ตอนนี้เขาไม่เอามันแล้วมันทำตัวเละเทะไง
ไอ้บอลมันไม่อยู่
ไม่ให้โอกาสแล้ว
ไม่อยู่กับเป้าหมาย ไม่ให้ตังค์ไม่อยากจะอยู่
ไอ้เตยนี่ก็มีใช่ไหม
ไอ้เตยนี่ยิ่งจบหนักคนอื่นเลย ไอ้เตยนี่ไอ้จนตายไม่มีไอ้เตยโกเยไม่มีสิทธิ์ที่ค่ายพูดง่ายค่ายเวียนไม่มีสิทธิ์ที่ติดทีมชาติได้
ไอ้แว่นใช่ไหม ไอ้ต้อยแย้มมันทำงานโรงงานนะ
ไอ้กองเลี้ยวทำงาน
ทำงานอยู่ระยอง
เข้าใจแต่พูดถึงไง
เอาทำงานอยู่เครือสาพัฒน์
ราชการอะไรไม่มี
ไม่มีเอาจะมีได้ยังไงอ่ะไอ้มันไม่ติดทีมชาติให้ตายก็ไม่ติดอยู่ในเครือข่ายพี่แว่นไม่มีใครสามารถติดทีมชาติได้เลยคุณจำกูไว้เลย
ก็ไปวิจารณ์ด่าเขาเนาะ
ก็ถูกไปท้าเขาเตะนะ ไปอะไรเขานะ
เวลาไปสมาคมไม่ว่าเขางั้นอย่างนี้
แล้วไอ้เตยออกมาคอมเมนต์ขอโทษไงขอโทษมันขอโทษได้ไงอ่ะขอโทษเขาไม่ใช่เด็กปัญญาอ่อนด่าแล้วมึงต้องให้พี่แว่นออกมาขอโทษเขาดิ ไอ้เตยไม่รู้เรื่องอะไรอ่ะ
คิดว่าตัวเองมีตังค์นะ
ไม่มีหรอกเท่าไหร่หรอก
จริงเหรอ
แต่ก็มีดีกว่าคนอื่นนะแต่ก็ถือว่าดีกว่าคนอื่นแหละ
ทำไมปลามาเดี๋ยวนี้เงียบ
แพ้บ่อย
เอา
ประมาณ
ทักทายคุณสุวิยงเม็ดสีนะครับ
แต่การเล่นงานที่เล่นดี
ทักอยู่ที่สนามสแกงาม 39/1 นะครับของโปเต้นะครับสแกงาม 39/1 ครับเป็นซอยตันนะครับวิ่งเข้ามามันในซอยประมาณสัก100 กว่าเมตรครับสนามอยู่ฝั่งขวามือนะครับ
ความมีคนเตะปลาแหวงมาเร็ว
ยังไงก็ เข้ามาได้นะครับช่วงสงกรานต์ยังมีพม่าเดินสายหรือว่าพม่าเจ้าบ้านเตะอยู่นะครับ
น่าจะ100%นะ น่าจะเตะกันข้างนึงหลายล้านนะ ก็เสี่ยงไงไกลเลยไง
ทักทายทั้ง 26 ท่านโดนปักเข้าไปแล้วนะครับแอดมินเผลอแป๊บเดียวนะครับ
ยังไม่แพ้ยังไม่เตะ
เตะวันนั้นเตะ
2-8 นะครับ
ที่มาเตะอยู่นี้
เอาเตะวันนั้นไม่ได้เตะ
ไม่ได้เตะไม่ใช่วันนั้นน่ะวันนั้นที่มันเตะไม่ได้เตะ
เอาปาดมาเรียบร้อยไหมเรียบร้อย
แต่ว่า
กรรมการแต้มเท่าไหร่นะครับ
บ้านก่อน
13ไม่ใช่แต้มเท่าไหร่ตอนนี้
ไม่แต่ถ้าเตะเมืองไทยว่า
13-8นะครับสมุยนำนะครับ เป็นแล้วก็เตะเกม15นะครับ
ไม่อย่างประเทศไทยแม่สอด
เอาเซอร์มาเอาเปิดหนึ่งเอายังเปิดได้อยู่โอ้โหเนี่ยครับ อย่าว่าเปิดแตกนะครับคือเปิดแตกแต่มัน ข้ามไปฝั่งเจ้าสมุยนะครับ รองเท้าไม่ใส่นะครับนี่นะครับ ภาษาพื้นบ้านอีเปิมนะครับ รองเท้าบ่มีใส่นะครับเนี่ย
ไม่รู้แต่เขาบอกเตะที่ แม่สอด
83นะครับโอ้โหลูกเสิร์ฟเบาหวิวเลยนะครับ
เต้ได้ไปดอยคณะตัวนี้แบบว่าเพราะว่าวันนี้เขาว่าดิซื้อหูปลาว่าครับ
13-8นะครับ
คนดอยมันเอาพักมาขายนะเต้ แล้วมัน10 บาท10 บาท
เอาเสิร์ฟมาเปิดหัว เอาโยกหัวเอาตามไปกระทืบเขียวเรียบร้อย
ไปมันซื้อเอาจนแบบนี้เราไม่เห็น
เนี่ยพี่บอกว่านี่นะเริ่มที่ดูอย่างเงี้ยอย่างร้อนแล้วถ้าไปอยู่ดอยๆอะตาย เผาพิจิกูอย่างเงี้ยตายไหมเนี่ย ตายหมดแล้วนะ วันนี้ยังร้อนแล้วเผามันจะไม่50-60เหรอ
เอาเปิดหนึ่งเอาโยกเอาสมุยเขียวมาเรียบร้อย
อย่างนี้ กินก็มีโอกาสตายสูงดิ
ทักทายคุณหน่องเกียงศักดิ์นะครับ ปักเข้าให้นะครับ
ทุเรียนหน้าร้อน
วันนี้มาสนามสแกงาม 39/1 สนามนี้แอดมินเพิ่งเคยมานะครับ ก็เห็นพม่าเตะอยู่ก็เลยไลฟ์สดนะครับเอาเสิร์ฟมาโอ้ยเปิดหนึ่งโอ้โหเรียบร้อยโอ้โหสมุยเสิร์ฟมาดีนะครับ
หน้าร้อนเนี่ย
ปักเข้า จุดพวงสวรรค์แล้วครับ
นายมึงไม่เก็บไปที่บ้าน
เรียบร้อยเลยครับ
โดนหวยใบเหรอ ไอ้ใบพูดไม่ได้
เข้าเต็มเป้าแล้วครับปักเข้าให้เรียบร้อยแล้วครับนักกีฬา
นี่ตอนนี้ให้หน่อยให้ตายกูก็ไม่กินร้อนไว้มันจะ
เอา 14-8นะครับเอาเสิร์ฟไปอีกแล้วเรียบร้อยเสิร์ฟออก
มี
เท่าไหร่วะนาย
มีแล้ว
ไอ้แมน
จ้างเท่าไหร่
เอาเปิดหนึ่ง โยกสองเขียวมาโอ้
จ้าง 5,000
กูรถกระบะไม่บ้าน้ำมันกูกินหมด
ไอ้แมนนี่นะ
เอาเสิร์ฟยอดมาโอ้ยเรียบร้อยจบเกม เจ้าสมุยชนะไป2เซตนะครับเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตตัดคลิปเลยนะครับเราสนับสนุนการไลฟ์สดโดยป๋าพงษ์เดชนาคู่สร้างนะครับ
จะรับไม่เกิน2,000
แล้วก็ป๋า โย่งเตาปูนนะครับ BMJ Sport ผู้ผลิตเสื้อกีฬาจากชลบุรีจากไออุทัยธานีนะครับเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตตัดคลิปเลยนะครับสวัสดีครับ
มันร้อน